สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Rebel Inc นะครับ ใน map ป่า Pistachio ด้วยตัวนายธนาคารหรือนายธนาคารดีเขาเป็นผู้หญิง งั้นนักบัญชีแล้วกันเรียกง่ายดี เอาระดับความยากง่ายเป็นกลาง Advisor ผมจะใช้ตามนี้ พูดเร็วหน่อย Operation Desert Bullet ตั้งเมืองหลวง สำนักงาน รับการศึกษา ตัว banker จะเงินต้นเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึง ไม่น้อยกว่า จากนั้นเร่งเวลา เอาอันนี้เพิ่มเงินเดือนเล็กน้อยเนี่ยโดยต้องรอเวลา Reputation เริ่มต้นที่ แปดสิบ เรื่องปกติ ตัว banker สามารถพิมพ์แบงค์ได้ รวมถึงซื้อเสียงได้ รวมถึงทำให้ทหารเป็นมิตรด้วย อืม มหาลัยจัดไป โดนกินไปสามเหรียญ ค่าใช้จ่ายเกิน ไฟฟ้า Fooding Only ไฟฟ้าจะช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น ในการส่ง supply ต่างๆ พวกผู้ก่อการร้ายมาแล้ว ซื้อ ซื้อ airstrike กับโดรนเอาไว้คิดทีหลังจะซื้อหรือไม่ อันนี้ลดเวลาซะหน่อย เขาต้องการการแพทย์อัพไปสองขั้น Healthcare กับ Medical Supply โอ้โห โคตรใกล้เลย อัพ airstrike ไปด้วย มีใครต้องการอะไรไหม เขายังต้องการอยู่ได้ยังเนี่ย ยังการศึกษา แมปตรงนั้นเพิ่งเปิดจะอัพอัพไปเลย รวมถึงมีคนสมัครไฟฟ้า ทำให้คนที่ไม่เป็นมิตร กลับมาเป็นมิตรได้ แต่สไตล์โยนผู้บริสุทธิ์ ปิดบัง เร่งเวลาหน่อย มันจะเสียเวลาไป ต้องซื้อทหารให้อีกหนึ่งกอง ตอนนี้เงินเหลือเยอะทำอะไรดี Anti Corruption กับกฎหมายสากลแล้วกัน ประกาศลำโพงด้วยเพิ่ม support level มากมาย มันยึดไปแล้ว ขึ้นเหนือไปติดป่า ไฟฟ้ากับเทเลคอม แบบนี้ถนนคดเคี้ยวเยอะ อัพถนนไว้หน่อยดีกว่า เอาลืมกรรมละเงินเฟ้อ <coughs> ขอโทษจ้า เคลียร์ ทหารเพิ่ม อะไรอ่ะ วอลลอร์ด ตัดขาดการ support อ่ะ จ่ายไปแล้วกัน Power up อัพความแรงกับความแม่นของแอสไต แอสไตบ่อยเดินกันเลย สวย ระหว่างนี้ก็ไปทำงาน นี่ skill พิเศษ ส่วนทหารจะเพิ่ม level support ขณะอยู่ในพื้นที่ โอ้โอเงินเฟ้อ แล้วกด map แล้วก็ลืมดูเลยว่าตรงนี้ผู้ก่อการร้าย โรงพยาบาลจัดไป คอร์รัปชัน ต้านคอร์รัปชัน อยากได้ skill ของนักเศรษฐศาสตร์มากตอนนี้ มีใครต้องการอะไรอีก มีว่างงานกับการศึกษา ว่างงานเขตชนบท หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว รับอันนี้ไปก่อนแล้วกัน รอให้เงินเฟ้อลดก่อน ปฏิเสธจดหมาย ว่างงานมาก ชิบหายแล้ว ตรงนี้ส่งกลับไป แฮสไตล์โดนประชาชนอีกแล้ว รับอันนี้ไปก่อน แบบนี้ชนบทเยอะไม่ใช่ปัญหา อะไร Power Station โรงไฟฟ้า สิบเก้า เหรียญเลยเหรอ อ่ะ ก็ได้ เพิ่มการคอร์รัปชัน คอร์รัปชัน บ้าเขาให้ แช่แข็งเงิน ลืมฝึกทหาร กลับบ้านไปซะ เพิ่มกำลังใจผู้ก่อการร้าย <coughs> ปรับปรุงคุกจัดไปเจ็ดเหรียญ เพิ่มสองชื่อเสียง โอ้ย มาจากไหนกันเนี่ย ไฟฟ้ากับว่างงานอีกแล้ว เขตชนบท แลนด์ไลท์ไปด้วย การทหารเพิ่มหนึ่งกอง ปิดล้อม อืม ไป ปิดล้อม ปฏิเสธ อะไร มีเงินเหลือเยอะทำอะไรดี เพิ่มกำลังทหาร ใครต้องการอะไรไหม ทำไมเขตนี้ไม่มีอะไรเลย support level น้อยเหลือเกิน ทำไปนี่สักหน่อย เพิ่ม support level เข้าไป แล้วก็ลำโพง อันนี้ด้วย เพิ่มชื่อเสียง ปุ๊บ สิบห้าเหรียญ ลดเวลา ขอโทษจ้า เรา support level นิดนึง โรงงานน้ำผลไม้จัดไป ขอบ่อยเหลือเกิน การบริหารรอบนี้ พวกเขาต้องการอะไรอีกพวกเขตนี้ เก้าสิบเก้าคน เดลต้ายูนิฟอร์มใกล้ได้แล้ว ก๊อปจูเลียตรออีกนิดนึง ประชากรพอบถึงเกือบจะแสนนะ อะไร เรื่องแอร์สไตล์ คลิปรูท อันเชน ห้าชื่อเสียง Go Election Banker เป็นตัวที่ค่อนข้างจะสมดุลใน meta ของไอเกมนี้ เป็นตัวที่เล่นง่าย ข้อเสียน้อยมาก สำหรับใครที่อยากเล่น ข้อเสียก็แค่ เงินต้นเกมน้อย จบเกมอย่างรวดเร็ว ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด Subscribe ด้วยนะครับ